สวัสดีครับผมแดงจากช่องแดงสลาวุธนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการเข้าสู่ server กันครับผมเพื่อนๆหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้วิธีการนะครับในการเข้าสู่ server นะครับว่าทำยังไงนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็สามารถผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมแล้วนะครับผมตอนนี้อาจจะเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ลง add-on ที่เป็นภาษาไทยก็ ดูตาม ลำดับขั้นตอนแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ต้องดูที่ภาษานะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมกดไปที่ Play หรือกดไปที่เล่นนะครับ กดไปเลยอ่าก็จะเจอหน้าตาที่มีอ่าเป็นเป็น map โลกที่เราสร้างแล้วก็เป็นอ่าโลกของเพื่อนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น server ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับผม อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้า server แล้วนะครับผมก็จะมี server ต่างๆ มากมายที่เป็น server ที่เปิดออนไลน์ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นได้ฟรีนะครับผมแล้วทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู server ที่เราเล่นกันนะครับผมบน Steam นะครับผมก็คือ เราต้องมาเพิ่ม server นะครับผมตอนแรกเพื่อนๆจะยังไม่มีตรงนี้นะครับดูตามสีนะครับจะเป็นขึ้นสีเขียวๆนะครับ ตอนแรกจะไม่มีตรงนี้นะครับ เราต้องทำการเพิ่ม server ก็คือ ตอนแรกเราอยู่ด้านบนใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ดูตามสีนะครับผมของเพื่อนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็กดมาคำว่าเพิ่ม server ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีนะครับให้เรากรอกด้านบนช่องแรกจะเป็นชื่อ server นะครับผมเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้เราเข้าใจว่าเป็นเซิร์ฟนี้หรือเป็น map นี้นั่นเองนะครับ ส่วนช่องที่ สอง และช่องที่ สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่อยู่ server นะครับผมอ่าตัวนี้ผมจะส่งให้ในแชทส่วนตัวนะครับผมโดยให้เพื่อนๆ inbox เข้ามาใน Omlet นะครับ แล้วก็แจ้งชื่อภายในเกมนะครับ แล้วผมก็จะส่งที่อยู่ server ให้ แล้วก็รหัสด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเพื่อนใส่ครบทั้ง สาม ช่องแล้วก็ให้ทำการกดบันทึกหรือกดเล่นเลยก็ได้ ถ้า server on อยู่ก็สามารถกด play หรือว่าเล่นได้เลยนะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถกดบันทึกไว้แล้วค่อยมาเข้าทีหลังก็ได้นะครับพอพอเพื่อนๆใส่ไปแล้วก็จะขึ้น server อยู่ตรงนี้นะครับผมตามที่ชื่อเพื่อนๆใส่เลยนะ อันนี้ผมใส่ว่า my city นะครับผม เมื่อเราใส่เสร็จแล้วถ้าเราจะดูว่า server on หรือเปล่านะครับ เราให้กดมาที่ server ที่เราเพิ่มตะกี้นะครับอ่ะก็จะปรากฏนะครับ ชื่อ server แล้วก็สถานะนะครับ ตอนนี้ออนไลน์อยู่ แล้วก็บอกว่ามีผู้เล่นกี่คนนะครับ ตอนนี้สูงสุด ยี่สิบ คนนะครับ ตอนนี้เรามีเพื่อนที่เล่นในเซิร์ฟตอนนี้ สาม คนนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้ถ้าว่าที่เหลือยังว่างอยู่นะครับอ่าเราก็ยังเข้าจอยกับเพื่อนได้แล้วก็กดเข้าร่วม server ตรงนี้นะครับ ตามปุ่มสีเขียวๆเนาะถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็กดเข้าร่วมได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้คือผมจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ผมก็มาเป็นตัวอย่างกัน ให้เพื่อนๆสำหรับคนไหนที่ไม่รู้วิธีการเข้า server นะครับ ผมก็ประมาณนี้ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถ comment สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาใน server ก็ขอให้สนุกนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ